สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิลนะคะ วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมค่ะ ก็กราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่กดไลค์ กด Subscribe บางคนบางท่านกด Super Thanks บางคนบางท่านก็โอนนอกรอบนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ วันนี้นะคะจะมานะคะ พูดคุยนะคะ มาดูไพ่นะคะ พยากรณ์กันนะคะว่าต้องการจะบอกอะไรครูครูบาอาจารย์นะคะ กับหัวข้อในวันนี้ค่ะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะอ่าก็น่าสนใจนะคะ เรามีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่หรือไม่นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณ คืออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามา ให้ไพ่ บอกนะคะอ่าก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะอ่าคลิปนี้นะคะขออนุญาตเกริ่นนะคะว่าเป็น random นะคะ ถ้าใครมีพลังงานดึงดูดเข้ามานะคะ ฟังมาชมในหัวข้อคลิปในวันนี้ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะอ่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามีกันทุกคนค่ะนะคะ ฉะนั้นเราไม่ต้องไปหาที่ไหนนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ที่อยู่ภายในตัวเรา เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราเช่นกันนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราไป เคารพกราบไหว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านั้นก็มีความศักดิ์สิทธิ์นะคะในตัว ของอท่านเองอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเหล่าเทพนะคะพระอริยสงฆ์นะคะที่ปฏิบัติฌานญาณจนเข้านิพพานได้แล้วนะคะ แล้วก็มาสั่งสอนนะคะ เหล่ามนุษย์นะคะให้ตื่นรู้นะคะ ตัวคุณเองก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณเช่นกันนะคะ วันนี้เรามาดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูพลังงานแรนดอมของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ ว่าพลังงานความรู้สึกของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเจ้าของคลิปนะคะ ที่เข้ามาดูแรนดอมนี้ ขออนุญาตเปิดพลังงาน เปิดทางให้ครูซันนี่ได้ดูพลังงาน ความคิดความรู้สึกณตอนนี้นะคะของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นพลังงานแรนดอมแล้วก็เป็น timeless ค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์จงมาสถิตในการเปิด คำทำนายในครั้งนี้ด้วยสาธุอ่าเรามาดูกันอ่าเรามาดูใบแรกกันนะคะ พลังงาน โอ้โห The Empress โอ้โห ว้าวมากเลยอะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ ฝึกจิตฝึกใจเข้าใจโลกแล้วอะนะคะ เข้าใจโลกนะคะ เอ่อ เป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตแล้วนะคะ รู้สุขรู้ทุกข์ รู้ความเป็นไปของชีวิต รู้ความเป็นไปธรรมชาติบนโลกใบนี้ สิ่งใดต้องเกิดมันต้องเกิด เชื่อในการทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ใครทำสิ่งใดก็ได้รับสิ่งนั้นนะคะ โอ้ เป็นพลังงานของ เอ่อ เดียวกับ Mother Earth เลยนะคะ พลังงานพระแม่ธรณีนะคะ เป็นคนที่มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ในจิตใจอย่างมากนะคะ คือมั่งคั่งจากภายในเรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าวันนี้จะมีเงินในบัญชีเท่าไหร่ แต่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ พอใจมีความสุขกับสิ่งที่ได้รับค่ะ แล้วเป็นพลังงานของคนที่มีสามารถจะรับสารแล้วก็สื่อสารนะ นำสารจากจักรวาล นำสารจากพระผู้สร้างมาส่งต่อบอกต่อช่วยเหลือผู้คนได้แล้ว เป็นพลังงานของฮีลเลอร์ด้วยนะคะ อืม ที่จะช่วยเหลือผู้คนบนโลกใบนี้ เป็นพลังงานคนที่ตื่นรู้กับการใช้ชีวิต โอ้โห ใบแรกก็หนักแน่นเด็ดเดี่ยวเลยนะคะ เป็นพลังงานที่ของคนที่ฝึกจิตดีแล้วนะคะ เป็นพลังงานของผู้ให้ เป็นพลังงานของ Mother Earth โอ้โห สุดยอดเลยนะ ใบแรกก็ โอ้โห สุดทรงพลังมากๆนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สอง Six of Swords อือหือ เป็นพลังงานที่ผ่านเรื่องราว โดนบททดสอบมากมายเลยนะคะ เรียกว่า ชอกช้ำ เศร้าโศก เสียใจทุกอย่างแสนสาหัส มีความสุขก็เคยมีความสุขมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ คุณทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังแล้วนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ปล่อยได้แล้ว และต่อจากนี้คุณเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้น Six of Swords มันไม่ อ่า เรียกว่าสาหัสสากรรจ์ไปมากกว่านี้แล้วนะคะ สิ่งที่คุณเจอมา เป็นการผ่านบททดสอบแล้วนะคะ มันจะไม่มากมายไปกว่านี้แล้วนะคะ ถึงแม้ในอนาคตคุณจะเจอสถานการณ์เดียวกัน แต่คุณก็ไม่ทุกข์แล้วค่ะ เพราะคุณรู้ว่าจะต้องจัดการกับสถานการณ์นั้นอย่างไร คือผ่านบทเรียนสอบผ่านแล้วนะคะ อืม เป็นพลังงานของคนที่ เรียกว่าผ่านบททดสอบแล้วนะในชีวิต แต่ยังต้องไปต่อนะคะ อ่า ยังต้องไปต่อและพร้อมแล้วค่ะ นะคะ ถือกระเป๋าเดินทางแล้วนะคะ พร้อมที่จะเดินทางนะคะ เดินทางโดยเรือมันก็ถึงช้านะคะ คุณรู้ค่ะ คุณไม่รู้ว่าชีวิตเราจะหมดไปเมื่อไหร่ กายสังขารนี้นะคะ ที่เราจะต้องใช้ แต่คุณพร้อมที่จะ มีเป้าหมายและไปต่อในชีวิต เตรียมกระเป๋าเดินทาง เตรียมเสบียงทุกอย่างแล้วนะคะ คุณพร้อมที่จะเดินทางค่ะ ใช้เวลานิดนึงในการลืมอดีตต่างๆ แต่คุณจะทำได้ค่ะ อืม นะคะ เป็นพลังงานคนที่ผ่านเรื่องราวในอดีตที่มัน toxic มันเศร้า มันดราม่ามากๆ ถ้าเป็นหนังนี่ก็คงจะแบบ จบแบบยังไม่จบนะคะ ยังไปต่อแต่เจอเรื่องสะโอ้โห The Tower นะคะ เป็นพลังงานของคนที่ เอ่อ จบจากเรื่องราวต่างๆ ที่มัน toxic นะ นะ คล้ายๆกับไพ่ใบที่สองนะ แต่แบบ The Tower อันนี้ก็คือว่า คุณตื่นรู้แล้วอะนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ฝึกจิตฝึกใจ โดนแรงกระแทก โดน เอ่อ เรื่อง toxic ต่างๆนะคะ เข้ามาได้รับบทเรียน แต่วันนี้คุณเป็นเรียกว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้ว กับสถานการณ์ที่มันเข้ามานะคะ สถานการณ์ที่เหมือนฟ้าผ่า คุณเจอเรื่องราวที่แบบ เหมือนฟ้าผ่าหลายครั้งเลยนะคะ จนทำให้คุณสามารถจะเห็นหนทางในชีวิตได้ว่าคุณควรจะไปเส้นทางใดนะคะ อ่า เดินหลงทางมานาน แต่พอเจอฟ้าผ่านี้ คุณ คุณได้สิ่งต่างๆในชีวิตที่มันพังลงนะ มันทำให้คุณเห็นแสงสว่างในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงินความรักสุขภาพ อะไรต่างๆ มันเหมือนพัง แต่ตอนนี้คุณกลับมายืนได้นะคะ อย่างสง่าผ่าเผย แล้วก็มองย้อนไป แล้วก็เข้าใจทุกสิ่งอย่างว่าอะไรที่มันควรเกิด เพราะมันมีที่มาที่ไป มันเกิดขึ้นแล้วมันจบอย่างไร และทำไมมันถึงจบนะ ฉะนั้นเป็นพลังงานของคนที่เข้าใจชีวิต ตื่นรู้ในการดำเนินชีวิตแล้ว แต่ก็เจอ เอ่อ เรื่องราวอย่างสาหัสสากรรจ์มาในชีวิตเลยนะคะ อืม อ่ะ ทั้งการทำร้ายจิตใจ ทั้งการถูกทำร้ายจิตใจ แล้วก็เรื่องราวต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรมันล้มระเนระนาด อ่ะ เดี๋ยวเรามาไปต่อนะคะ กับพลังงานของคน โอ้โห Queen of Cups นะคะ วันนี้คุณกลับมารักตัวเองได้ ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างนะ กลับมาฝึกจิตฝึกใจ เป็นพลังงานของคนที่ฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิได้หลายรูปแบบนะคะ การฝึกสมาธิทำได้ทุกศาสนา ทุกชาติ ทุกภาษานะคะ แล้วคุณกลับมาโฟกัสที่จิตใจของตัวเอง แล้วคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คราวจักระเปิดแล้วนะคะ จักระที่เจ็ดนะคะ คุณสามารถจะรับข้อมูลดาวน์โหลด พลังงานจากเบื้องบนได้แล้วนะคะ พลังงานของจักรวาล พลังงานเบื้องบน ครูครูบาอาจารย์ ส่งข้อมูลมาให้คุณตอนทำสมาธิค่ะ คุณจะรับข้อมูลต่างๆ บางอย่างคุณไม่เคยเรียนมา แต่ครูครูบาอาจารย์จะนำทางไปให้คุณได้รับข้อมูล แล้วสิ่งที่คุณได้รับมา แล้วก็ฟังในโลกมนุษย์นี่อีกนะคะ มันจะทำให้คุณเก็ตเข้าใจได้ไม่ต้องใช้เวลาเรียนนาน อ่า ฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนที่ฝึกจิตฝึกใจ ทำสมาธินะ กลับเข้ามาหาตัวเอง สุดยอดเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสองใบนะคะ สำหรับพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อืม Four of Pentacles ว้าว นะคะ เป็นพลังงานของคนที่กลับเข้ามาหาตัวเอง วันนี้โฟกัสที่ตัวเองจริง ๆ นะคะ แล้ว เชื่อในอริยทรัพย์ค่ะ ทรัพย์ภายใน ทรัพย์ภายในจะดึงดูดทรัพย์ภายนอก วันนี้คนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนที่ทำงานทางจิตจริง ๆ เลยนะคะ เป็นคนที่เชื่อว่าการที่คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะผู้คนการมีอริยทรัพย์ภายใน จะพาไปสู่หนทางที่ตื่นรู้ และมีชีวิตที่ดีขึ้นในภพภูมิหน้า หรือบางคนไม่สนใจเรื่องกฎแรงดึงดูดนะหรืออาจจะไม่เข้าใจเรื่องกฎแรงดึงดูดว่าใช้อย่างไรทำอย่างไร แต่วันนี้นะคะคนที่เข้ามาดูคลิปนี้พลังงานของคุณต้องการจะสร้างอริยทรัพย์ภายในใจ คือทรัพย์ภายใน เพราะคุณรู้ว่าทรัพย์ภายในเนี่ยแม้ว่าคุณจะจากโลกนี้ไป กายสังขารคุณเอาไปไม่ได้ แต่ทรัพย์ภายในคือดวงจิตของคุณเนี่ยแหละค่ะ คุณจะเอาไปได้นะคะ เอาไปได้ในโลกหน้า เอาไปได้ในภพภูมิหน้า ในภพภูมิที่คุณจะคู่ควรกับจิตวิญญาณของคุณนะคุณเชื่อว่าทำอย่างไร คุณก็จะได้อย่างนั้น คุณจะทำดวงจิตให้ผ่องใส กลับไปสู่ซอส อืม โอ้โห พลังงานทรงพลังมากเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะ ใบสุดท้ายแล้วกันสำหรับพลังงานนะคะ อืม Two of Cups ว้าว นะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีคู่ soulmate คอยสนับสนุนลงมาด้วยกันค่ะ เป็นคนคนเดียวกันเลยนะคะ soulmate หรือคือเป็นจิตวิญญาณเดียวกันนะคะ แล้วแบ่งร่างกันมาช่วยเหลือ support ซึ่งกันและกันนะคะอ่าเป็นพลังงานของคนที่มีคู่แล้วก็ได้นะคะ มีคู่แล้วหรือบางคนบางท่านถ้ายังไม่มีคู่ คุณจะมีคู่ soulmate นะคะมาช่วยนะคะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน เหมือนคนคนเดียวกันค่ะ แล้วเป็นไปได้คู่ที่ต่างกันด้วยนะคะ อาจจะเป็นต่างถิ่น ต่างชาติ ต่างภาษาเลยนะคะ แต่มีความเข้าใจกัน อาจจะตกคนละที่แต่สุดท้ายก็มา reunion กันและทำภารกิจด้วยกัน เป็นพลังงานที่กลมเกลียวเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะ ฉะนั้นใครที่เรียกว่าเป็นพลังงานของคนที่มีคู่ support นะ ถ้าคุณดูจากไพ่ใบนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่มีคู่แล้วนะ คอย support ซึ่งกันและกันนะ ส่วนใครที่ยังไม่มีคู่ก็มีความเป็นไปได้ของเป็นพลังงานที่รับการ support จากพลังงานคู่ที่ยังไม่ได้มาอาจจะ support จากข้างบนนะ หมายถึงยังไม่ได้มาบนโลกใบนี้นะคะ แต่โดยดูจากไพ่ใบนี้แล้วเนี่ย reunion กันแล้วนะคะอืมได้รับการ support จากคู่ อ่า โอเค ได้พลังงาน ได้ดูพลังงานกันแล้วนะคะ ใครพลังงานใช่ พลังงานตรงอย่างไรนะคะ เรามาฟังข้อมูลกันนะคะว่ากับหัวข้อในวันนี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณค่ะ หรือใครที่พลังงานไม่ใช่ไม่ตรงอย่างไร เราก็มาฟังเรื่องเล่านะคะอ่าเรื่องแล้วก็พลังงานหน้าไพ่มารับพลังงานดีๆ แล้วก็มาดูศิลปะหน้าไพ่ด้วยกันนะคะอ่าโอเค เดี๋ยวเราไปต่อนะคะ กับหัวข้อในวันนี้ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะอ่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณมีพลังงานอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ครูซันนี่ค่ะ เชื่อว่านะคะ ทุกคนนะคะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวนะคะ การที่เราไป สักการะนะคะอ่าอุ๊โทษทีนะคะ ปรับกล้องต่ำไป โอเค การที่เรานะคะไปสักการะหรือไปบูชา <coughs> องค์เทพต่างๆ หรืออริยสงฆ์นะคะ สิ่งนั้นก็เป็นสิ่งดีนะคะอืมแต่เราสามารถนะคะ จะ สักการะหรือว่า มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวเราได้จากการฝึกจากการปฏิบัติเราเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นะคะทุกคน ฉะนั้นเรามาดูนะคะพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะ มีอะไรนะคะ คืออะไรบ้าง มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ช่วยเปิดทางให้ครูซันนี่นะคะ ได้ดู พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะ กับหัวข้อในวันนี้ค่ะ เป็นคลิปแรนดอมนะคะ ใครที่เขามารับฟังข้อมูลนะคะ เขาจะได้รับข้อมูลอันนี้ค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คืออะไรนะคะะเดี๋ยวเรามาดู ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย นางฟ้าทูตสวรรค์จักรวาลเปิดทางให้ครูซันนี่ และก็มาสถิตในการทำนายในไพ่ชุดนี้ด้วยเถินสาธุค่ะอ่าเราได้แล้วนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ ว้าวนะคะ The Lovers ถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นนะคะ คุณมีพลังงานจักรวาลค่ะ คุณเป็นลูกรักของจักรวาล คุณเป็น ที่รักของจักรวาลนะ ฉะนั้นคุณมีพลังจักรวาลอยู่ในตัวคุณนะคะ และบางคนบางท่านที่ฝึกแล้วนะคะ คุณจะได้คอนเน็กค่ะ คุณจะมีจิตดลบันดาลค่ะ ฉะนั้นคุณมีพลังงานจักรวาลอยู่ในตัวของคุณแล้วนะคะ พลังเบื้องบนนะคะ มีอยู่ในตัวคุณค่ะ คุณจะได้เอาออกมาใช้นะคะ ใครที่ยังทำไม่ถึงจุดที่จะต้อง เข้าใจเรื่องพลังงาน หรือใครเข้ามาฟังแล้วยังไม่เข้าใจเรื่องพลังงานนะคะ แต่คุณมี ถ้าคุณเข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ คุณมีพลังงานจักรวาลอยู่ในตัวคุณ คุณเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล แต่การที่เราจะทำให้จิตของเราเชื่อมต่อกับจักรวาลได้ เราจะต้องนิ่งพอ เราจะต้องทำจิตของเราให้ใส ให้สะอาด ให้สว่างนะคะ อ่าถ้าเปรียบก็เหมือนหัวหอมขาวนะคะหรือเป็นแก้วใสนะคะเราสามารถทำได้นะคะถ้าเราฝึกจิตฝึกใจวันละห้านาทีสิบนาที the moment ที่เราช่วงที่จิตว่างแม้จะน้อยนิดนะอ่าเขาเรียกอะไรนะช้างกระดิกหูใช่ไหมนั่นแหละค่ะเราก็จะได้รับข้อมูลปิ๊งแวบนะฉะนั้นคุณมีจิตเดียวกับจักรวาลยิ่งใครทำนะคุณจะมีจิตดลบันดาลฉะนั้นไพ่ใบนี้มาสื่อสารนะคะครูครูบาอาจารย์ชัดเจนมากนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะพลังศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณคืออะไรนะคะอืมมีอะไรบ้างนะคะเรามาดูกัน High Priestess ว้าว คุณเป็นจิตวิญญาณนะคะที่ฝึกเชื่อเรื่องจิตวิญญาณแล้วก็เป็นจิตวิญญาณที่ฝึกมาแล้วหลายภพหลายชาติ High Priestess เป็นไพ่นักบวชนะเป็นได้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนะคะคุณฝึกจิตฝึกใจของคุณมาแล้วหลายภพหลายชาตินะคะใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะ Kru Sunny พูดไปตามหน้าไพ่นะคะแต่ใครที่เข้าใจเรื่องไพ่ทาโร่ใครที่เข้าใจเรื่องจิตวิญญาณนะคะภพภูมิเชื่อเรื่องจิตเรื่องการทำสมาธิภพภูมิต่างๆสิ่งเหล่านี้มีจริงนะคะแม้เรามองไม่เห็นคุณเป็นคนที่ฝึกมาแล้วหลายภพหลายชาติแล้วก็มีความรู้มากมายอยู่ในตัวคุณเองนะคะฉะนั้นคุณต้องการมาส่งต่อด้วยนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้เดิมอยู่ในจิตใจอยู่แล้วนะคะอยู่ในปัญญาญาณของคุณล่ะค่ะและคุณจะได้มาส่งต่อนะคะคุณเป็นพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลค่ะแล้วคุณจะได้มาส่งต่อสิ่งดีๆและทำงานคู่กับจักรวาลค่ะว้าวพลังทรงพลังมากๆเลยนะคะพลังงานอือฮึอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อนะคะ The Emperor ว้าวพลังงานครูบาอาจารย์อยู่ในตัวคุณนะคะวันนี้ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะนับถือไม่ว่าศาสนาใดนะคะอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ที่คุณนับถืออยู่นะคะมาสถิตอยู่ที่ตัวคุณค่ะมาคอยปกป้องมาคอยให้ความรู้นะคะอ่าคอยให้ความรู้และตัวคุณนะคะไม่ว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้คุณก็บูชานะคะเคารพครูบาอาจารย์ในจิตใจเสมอและครูบาอาจารย์ก็ส่งพลังมานะคะไม่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลอยู่ที่ตัวคุณละค่ะฉะนั้นคุณก็มีนิสัยคล้ายๆกันกับครูครูบาอาจารย์นะคะมีบุญสัมพันธ์กันฉะนั้นใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ไม่ว่าครูครูบาอาจารย์คุณอองค์ที่คุณนับถือไม่ว่าจะเป็นเทพฮินดูหรือสายเทพต่างๆนะคะหรือครูครูบาอาจารย์นะคะพระยาสงฆ์นะคะแบบของไทยศาสนาพุทธหรือตามศาสนาที่คุณนับถือท่านอยู่ไม่ไกลนะคะท่านอยู่ในตัวคุณเนี่ยแหละค่ะนะคะอ่าก็คอยแนะนำไกด์ไลน์นะคะอ่าคุณจะได้เรียนรู้ในสิ่งที่คุณ จะพัฒนาจิตพัฒนาใจท่านถือตำรามาให้แล้วนะคะ ถือทุกอย่างมาให้แล้วนะคะอ่ามาตัดกิเลสแล้วก็มาเพิ่มความรู้ค่ะ ขวานที่ถืออยู่ในมือท่านก็เตรียมมาให้คุณแล้วนะคะ ให้มาตัดกิเลสต่างๆ โลภโกรธหลงนะ devil นะคะ devil ต่างๆนะคะฝ่ายมืดนะคะเขาจะได้เข้ามาไม่ได้ในจิตใจคุณ ท่านจะให้ความรู้นะคะ guideline ต่างๆ ให้อาวุธคุณด้วยนะคะ ว้าว คุณมีอยู่ในตัวคุณแล้วนะคะอืมอยู่ที่ว่าเราจะนิ่งพอที่จะรับข้อมูลได้ไหมนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อสี่ใบนี้ก็ทรงพลังมากๆเลยนะคะมาเอาสามใบโทษที ว้าว นะคะ Four of Swords คุณมุ่งมั่นค่ะ วันนี้นะคะ คุณมีอาวุธพร้อมแล้วอยู่ในตัวของคุณเองนะคะ ที่จะประหัตประหารศัตรูนะคะศัตรูที่มันอยู่ในตัวคุณ ศัตรูนั้นก็คือโลภโกรธหลงกิเลสต่างๆฝ่ายมืดนะคะ นะการอิจฉาริษยาการไม่ให้อภัยผู้ใดนะคะไม่ให้อภัยตัวเองไม่ให้อภัยผู้อื่น สิ่งนี้คุณมีอาวุธอยู่ในตัวแล้วนะคะคุณละ ฆ่าได้ฆ่ากิเลสเหล่านี้ได้บ้างแล้วมันยังไม่หมดนะคะแต่คุณกำลังทำอยู่ค่ะนะคุณมีคุณมีอาวุธอยู่ในตัวแล้วอาวุธก็คือ จิตที่นิ่งพอนะคะจิตที่มีสตินะคะแต่คุณยังต้องทำต่อไปนะคะมันยังไม่หมดค่ะนะแต่คุณก็มุ่งมั่นนะคะอ่ามุ่งมั่นโอ้โห ชัดเจนนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาต่อนะคะว่า <coughs> พลังงานนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะอืม ว้าว Five of Swords นะคะอ่าก็เป็นไพ่ ห้าเหรียญนะคะอืม คุณเชื่อในเรื่องอ่าความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ คุณยังไงมันก็ไม่หมดค่ะ คุณเชื่อว่าเมื่อคุณใช้จ่ายออกไปนะคะ คุณจะได้รับกลับมานะคะคุณ ไม่เก็บเหรียญไว้อย่างเดียวนะคะอ่าแต่คุณเชื่อว่าเงินเนี่ยนะคะ มันจะช่วย นะ ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น แล้วก็ช่วยเหลือมนุษย์บนโลกใบนี้ด้วยนะคะไพ่ใบนี้มาสื่อถึงค่ะว่าจริงๆแล้วเนี่ยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันมีอยู่ในตัวคุณแล้วค่ะคุณสามารถจะหยิบมาเสกสร้างทุกอย่างได้ไพ่ใบนี้มาสื่อถึงนะคะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์น่ะมันมีอยู่ในตัวคุณแล้วมันมีอยู่ในตัวคุณมาตั้งแต่เกิด แล้วคุณก็มีอยู่ในตัวคุณติดตัวมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะฉะนั้นภพภูมินี้นะคะคุณจะนำมันมาใช้อีกนะอ่าโดยการฝึกจิตฝึกใจนะมันจะทำให้คุณเนี่ย เอาสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วเนี่ยนำมาใช้ได้ค่ะอืมนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อนะอืม โอ้โห ไพ่ใบนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวขอปิดนิดนึงนะคะ ไพ่ The Star นะคะ ลืมนะคะ ลืมปิดนะ ก็เดี๋ยวเอาอีกใบหนึ่งปิดไว้นะคะ Artist นิดนึงนะคะ ว้าว นะคะ คุณมีพลังนะคะ ของความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ คุณมีแสงสว่างในตัวเองนะคะ ไพ่ The Star ขึ้นมานะคะ และคุณจะส่องแสงสว่างให้ผู้อื่นได้ด้วยนะคะ แล้วก็ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ต่างๆ คุณเชื่อว่าคุณเสกสร้างเองได้นะคะ มีไพ่สามเหรียญขึ้นมา คุณสามารถจะเสกสร้าง คุณมีพลังเหล่านี้ในตัวของคุณเองค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปต่อ ว้าว นะคะ หนึ่ง ไม้เท้านะคะ มีเป็นคนมีพลังในจิตใจมากเลยนะคะ เป็นคนที่ฝึกค่ะ ที่ยิ่งคุณฝึกนะคะ อ่า จิตของคุณจะแข็งแกร่งกล้ามากนะคะ มีไฟในตัวเองค่ะนะคะ ฉะนั้นทำสิ่งใดมันจะได้รับผลอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเสกสร้างสิ่งใดนะคะ เป็นจิตดลบันดาลค่ะ อืม อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะคะ ว้าว นะคะ Ten of Swords ไพ่ใบนี้นะคะ อ่า ก็เดี๋ยวขออนุญาต Ten of Swords นะคะ ตอนนี้ไม่มีอะไรที่มาทำอันร้ายทำอันตรายคุณได้แล้วนะคะ นะ ดาบทั้งหลายนะคะ อุปสรรคต่างๆ อะไรที่มันเข้ามา คุณฝึกจิตฝึกใจนะคะ ได้อย่างเรียกว่าไม่มีสิ่งใดมาทำร้ายจิตใจคุณได้แล้วนะคะ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณเองค่ะ ปกป้องตัวคุณเองได้นะคะ ขออีกสองใบนะคะ อืม ว้าวนะคะ คิงถือเหรียญนะคะ ความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ คุณก็สามารถจะเสกสร้างได้ค่ะนะคะ อยู่ที่ตัวคุณ ทั้งหมดอยู่ที่ตัวคุณนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะคะ ว้าวนะคะ วันนี้คุณวางทุกอย่างแล้วนะคะ กลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเองนะคะ โฟกัสในการที่จะไปต่อในภพภูมิค่ะ มาไปต่อกันนะคะว่าขอเปิดไพ่ Oracle นะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะคะ คืออะไรนะคะ Kru Sunny นะคะ จะหยิบมาสามใบแล้วกันเนาะ เรามาดูใบแรกกันนะคะ ความสวยมากเลยนะคะ จิตวิญญาณของคุณนะคะ เติบโตนะคะ เติบโตเบ่งบานแล้วนะคะ พร้อมที่ส่องแสงให้ผู้อื่นได้ คุณตื่นรู้ในการใช้ชีวิตแล้วนะคะ คุณเป็นดอกกุหลาบดอกไม้ที่บานเองได้แล้วค่ะ คุณเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตัวคุณเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะต้องการสิ่งใด เสกสร้างสิ่งใด คุณจะได้ทุกสิ่งที่ปรารถนา ทุกสิ่งที่ปรารถนาล้วนอยู่ในตัวคุณนะคะ คุณเป็นดอกไม้ที่บานเองได้แล้วนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกสองใบ ว้าว จักรวาล ชื่นชมคุณมากนะคะ การที่คุณมาอยู่บนโลกใบนี้ คุณได้รับการปกป้องดูแล และวันนี้คุณทำได้ดีมาก นะคะ คุณทำได้ดีมาก อ่า เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวคุณเองนะคะ อ่ะ เรามาดูคำแนะนำนะ ใบสุดท้ายนะคะ ว้าว Higher Thought ขออนุญาตตีกระดิ่งนะคะ ไพ่ใบนี้ คุณเดินทางมาหลายภพหลายชาติแล้วนะคะ แล้ววันนี้ดวงจิตของคุณสดใสสว่างมากค่ะ มันอีกยาวไกล แต่มันจะถึงจุดหมายแน่นอนนะคะ ใครที่ปรารถนานิพพาน ใครที่ปรารถนาจะกลับสู่ซอส คุณจะได้กลับนะคะ และไพ่ใบนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ในตัวคุณคือจิตที่ตื่นรู้นะคะ คือจิตที่ตื่นรู้แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวขออีกสองใบแล้วกันนะคะ อืม ว้าว นะคะ คุณเชื่อเถอะค่ะ นะคะ believe นะคะ เชื่อนะคะว่าคุณเป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลค่ะ คุณสามารถจะเสกทุกอย่างได้ คุณสามารถจะมีทุกอย่างที่คุณต้องการได้นะคะ อ่ะ เรามาดูใบสุดท้ายแล้วกันนะ อืม ว้าว ไพ่มา confirm นะ พอบอกใบสุดท้าย ทุกสิ่งที่คุณปรารถนาล้วนอยู่ในตัวคุณ จักรวาลมีเหลือเฟือนะคะ ส่งแรงปรารถนา ทุกแรงปรารถนา คุณจะรับการตอบรับจากจักรวาลค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวคุณนะคะ ส่งแรงปรารถนา ส่งสิ่งที่คุณต้องการไปถึงจักรวาลค่ะ จักรวาลมีอนันต์นะคะ ไม่จำกัดเลยนะคะ ว้าว สุดยอดเลยนะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้รับคำตอบนะคะว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในตัวคุณนะ คืออะไร มีอะไรบ้างนะคะ เราสามารถจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยตัวของเราเอง ด้วยการฝึก ด้วยการปฏิบัตินะ เราก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นหนึ่งเดียวกับจักรวาลนะคะ ก็มาถึงตอนท้ายนะคะ ก็อวยพรให้ทุกคนเช่นเคยนะคะ ให้คนที่เข้ามาฟังคลิปนี้นะคะ มีความสุขค่ะ กัลยาณมิตรทุกท่านที่เข้ามา ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณปรารถนา ขอให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ คิดสิ่งใดในทางที่ดี คิดสิ่งใดในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรม ขอให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญกันทุกๆท่านนะคะ ท้ายนี้ก็ฝากติดตามนะคะ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ด้วยนะคะ แล้วคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ